สวัสดีครับผมอูโชคศิริวัฒน์วันนี้พามาชมฮีโน่สามสี่สี่เบรกแห้ง นะครับคันนี้มีระบบลากพ่วงด้วยดาวแค่หนึ่งแสนบาท ไปดูว่าจะสวยแค่ไหนมาดูกันเลย นี่นะครับ เรามาดูภายในครับ มาดูว่าภายในจะสวยแค่ไหน ภายในจัดให้เต็มระบบสวยๆเลยครับ แบบนี้นะครับ ไม่แพ้ภายนอกเหมือนกันครับภายนอกก็ไม่แพ้ภายในนะครับ มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังแต่งให้สวยๆเลยครับมีระบบลากพ่วงด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก ครับ เข้ามาชมรถได้ที่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไธสงนะครับ มาที่ณรงค์ซื้อขายรถมือสองได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับช่วยทุกคันนะทุกเคสนะครับผม อ่านะครับมีรถให้ดูหลากหลายนะครับ กำเงินมาแค่หนึ่งแสนบาทได้ รถสวยๆแบบนี้เลยครับ บริการ เช็ครถนะครับเช็คระบบเบรกระบบไฟเช็คจุดรั่วซึมนะครับเช็คระบบดัม นะครับ เช็คให้ ฟรีนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยแล้วก็แถมแบตเตอรี่สองลูกเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน วันนี้พอแค่นี้ครับ ไป